สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเมิดสุขูสุคนครับ เขยอีสานพากินครับครับ วันนี้เขยอีสานพามากิน ผัดกะเพราหมูกรอบครับผม ตั้งแต่เช้าฮอดบ่ายครับ ยังบ่ทันได้มีเวลากินข้าวอยู่ครับผม เพิ่งว่างกินเนี่ยครับ เนี่ย ยุ่งยากนำงานหลายครับมื้อนี้งานหลายจักหน่อยอยู่ครับ มาหิวข้าวจนสั่นแล้วครับพี่น้องครับ บ่เว้าหลายแย่ห่างเนาะมา แซ่บๆนำเขยอีสานเลยครับพี่น้องครับก่อนสิแซ่บก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยอีสานเด้อครับพี่น้องครับ เอ่อมาผู้เดียวครับมื้อนี้ก็เลยต้องเอามือถ่ายโทรศัพท์มือหนึ่งถ่ายรูปไปมือเอ้ยถ่ายวิดีโอไปมือหนึ่ง แล้วก็กินข้าวไปมือหนึ่งนะพี่น้องเด้อ บ่มีผู้ถือกล้องให้ครับขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆนำกันเลยครับผม โอ้หิวข้าวจนมือสั่นพี่น้อง กินข้าวอยู่เทิงรถคือเก่าเด้อพี่น้อง สิประมาณนี้แหละครับ ชีวิตการเฮ็ดงานของเขยอีสาน มีเสียงรถ เสียงเครื่องรถเสียงพัดลมแอร์ ทำงานรบกวน ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อเพราะว่าเขยอีสานกินข้าวอยู่เทิงรถเนาะพี่น้องเนาะ อืม เสียงโทรศัพท์เขา ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอย่างไรเด้อพี่น้องเขยอีสานก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม มา กินข้าวคือเก่ายุ่งยากนำงาน จังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเขยอีสานเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวนี้ผมก็สิกินต่อนะครับหลังจากจบคลิปคลิปนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับ